สวัสดีครับผมหมอบอกให้นะวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้ line oa นะครับว่ามันเอาไปใช้อะไรยังไงได้บ้างโอเคครับไปกันเลยนะครับผมไปที่แอปเลยครับกดเปิดแอปขึ้นมาครับตรงนี้นะครับทุกคนตรงนี้เราเรียกว่าหน้าหลักนะครับทุกคนเห็นไหมมันเขียนว่าหน้าหลักเนาะก็ถ้าเราเกิดกดขีด3ขีดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นบัญชีที่เรามีนะครับ ปกติแล้วบัญชี line oa มันจะสร้างได้ประมาณ100บัญชีนะครับเราจะใช้บัญชีไหนเราก็เลือกบัญชีนั้นนะครับผมโอเคครับผมจะเลือกใช้บัญชีนี้เนาะทีนี้เรามาดูส่วนแรกกันนะครับส่วนแรกก็คือคำว่า broadcast broadcast ก็คือการส่งข้อความครั้งเดียวและไปหาเพื่อนๆที่อยู่ใน line oa ของเรานะครับแล้วก็ข้อความทักทายทุกคนน่าจะรู้จักดีเนาะทีนี้วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธี broadcast ให้ดูนะครับผมโอเคครับเข้าไปเลย ทีนี้ให้กดสร้างใหม่ครับ กดเพิ่มครับตรงนี้นะครับ เราจะเพิ่มอะไรเข้าไปครับมันบอกว่าคุณจะเพิ่มอะไรอะข้อความสติกเกอร์รูปคูปอง rich message ต่างๆพวกนี้ครับเราเพิ่มเข้าไปได้หมดเลยนะครับผมจะเพิ่มเป็นรูปภาพเนาะโอเคผมกดรูปครับผมกดอัปโหลด เลือกรูปภาพ ผมไปได้รูปนี้มาเนาะโอเคผมจะ broadcast รูปนี้นะครับผม มากดลองกดดูตัวอย่างได้นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาที่เราส่งไปโอเคทีนี้ผมจะมาเพิ่มเติมเป็นข้อความ อะไรอันนี้พิมพ์สดเลยนะ ยินดี ด้วยครับ ครับอะไรเอ่ย จากเด็กก่อสร้าง จากเด็ก ก่อสร้าง อะไรอะ รายได้250บาทต่อวัน รายได้250บาท ต่อวัน เก็บเงิน มาทำธุรกิจ แค่อะไรเอ่ยแค่17วัน17วัน ทำกำไร 13,000 13-1อะไร140นะครับผมบาท140บาท จัดทองซะเลย โอเคเรากดนี่หน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เพื่อนๆ เพื่อนๆ ที่ อยาก มี รายได้ คลิก ลิงก์ นี้เลยครับ วิธีการสร้างได้ สร้าง ราย ได้ กับ droprich ไม่ยากเลยปึ๊บผมจะไปทีนี้ผมจะไปเอาลิงก์มานะครับลิงก์ก็คือผมจะเอาลิงก์ไลค์อะไรผมจะไปหาลิงก์ไลค์เนาะอันนี้กลุ่มนี้เนาะผมไปหาไลค์ก่อน ไลค์ ตรงนี้มีไหม13 มิถุนายนเอาอันนี้ก็ได้ผมจะเอาอันนี้แล้วก็คัดลอกลิงก์ครับ กลับไปที่แอป Line OA นะครับผมหลังจากนั้น คลิกเลย คลิกเลยปึ๊บ แล้วก็ใส่อะไรนิดหน่อยนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ วางเลยครับปึ๊บ เมื่อวางเสร็จแล้วปุ๊บก็พิมพ์ต่อ มีระบบตอบกลับด้วยนะ ระบบ ตอบ กลับ ด้วยนะ เพื่อนๆที่ ดูจบแล้ว อยากเริ่มต้น ทักมาได้เลยครับ ยินดีแบ่งปัน แล้วก็พิมพ์ไปนะครับผมทุกคน โอเคทีนี้ผมจะไปดูตัวอย่างนะ ปึ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ข้อความ broadcast ทีนี้ผมก็โอเค ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดไปต่อครับต่อไปเลยปึ๊บ ตรงนี้มันจะให้เราเลือกคุณสมบัติได้นะครับลองกดเข้าไปดูนะครับตั้งค่าฟิลเตอร์ คือมันเลือกได้นะครับอันนี้ก็ใส่ชื่อนะครับผม ต้องใส่ชื่อฟิลเตอร์นะก็คือมันสามารถเลือกเพศได้ครับจะส่งให้ถึงผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับผมเลือกได้ อายุเท่าไหร่ระบบปฏิบัติการ iOS หรือว่า Android นะครับผมระยะเวลาที่เป็นเพื่อนแม้แต่พื้นที่นะครับบางกอกพัทยาที่เนี่ยมีหมดเลยครับเราสามารถเลือกได้แต่ผมไม่เลือกเนาะผมจะส่งไปหาทุกคนเลยนะครับผมจะส่งไปหาทุกคนเลยก็กดส่งครับปุ๊บส่ง โอเคข้อความก็ถูกส่งไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าพอถูกส่งไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับกดนี่มาดูครับไปที่แอป Line นะครับ นี่ไงมาละเห็นไหม ใช่ไหม ใช่สิ ตึบตึบตึบนี่ไงเห็นไหมนี่ไงทุกคนมันมาแล้วเนาะเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะเห็นข้อความแบบนี้นะครับอันนี้คือ broadcast นะครับส่งทีเดียวก็จะไปหาทุกคนเลยนะครับโอเคนะครับตรงนี้ broadcast เราจบเนาะ ทีนี้เรามาเข้ามาที่ Line OA กันต่อครับผมทีนี้ เวลาที่เราจะคัดลิงก์ส่งให้เพื่อนหรือผู้สนใจ หรือแม้แต่เอาไปโพสต์ตามที่ต่างๆครับ เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ วิธีการนะครับตรงนี้นะครับ กดเพิ่มเพื่อนใหม่ กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีวิธีการต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ผมจะแนะนำวิธีนี้ครับก็คือสร้างลิงก์นะครับ แล้วกดสร้างลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วเราให้เราคัดลอกมาปั๊บตรงนี้นะครับทุกคนสำคัญนะตรงนี้นะ เมื่อเราคัดลอกมาแล้วนะครับ ให้เราเอาลิงก์นี้ไปวางที่ Google Chrome ก่อนนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องวางที่ Google Chrome คือต้องบอกว่า บางครั้งลิงก์ที่คัดมาจากLine OA เนี่ย เวลาเราไปส่งให้เพื่อนหรือคนอื่นแล้วเนี่ย เพื่อนไม่สามารถเปิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นลิงก์ที่เพื่อนๆจะเปิดได้เนี่ยก็คือลิงก์ที่มาจาก Google Chrome ครับ เรากดไปครับปุ๊บ ทีนี้เราก็จะได้ลิงก์ใหม่ครับ จิ้มตรงนี้ครับช่อง URL แล้วกดคัดลอก มันก็จะเป็นลิงก์แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ อีตาคนนี้ดูนะครับผม ไหนเอ่ยคนนี้ ไม่สิ เดี๋ยวเราส่งไปให้กับตาคนนี้ ผมส่งไปให้เขาดูปุ๊บ เป็นแบบนี้ นี่คือลิงก์ที่คัดลอกมาจาก Google Chrome นะครับ ต้องใช้ลิงก์แบบนี้นะครับ ถึงจะแบบทุกคนถึงจะเปิดได้ทุกรุ่นมือถือเลย โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าหลังจากได้ลิงก์แล้วเราเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับผม อย่างแรกเลยเราไปโพสต์ใน Facebook ได้ โอเคครับ ผมจะมาที่ Facebook ของผมเนาะ ทีนี้ผมจะโพสต์นะครับ ก็มาที่โพสต์ของเรานะครับ ทีนี้เราก็เอาข้อความที่เราคัดลอกมาวางครับ ปึ๊บ แล้วผมจะใส่รูปภาพ มายัง นี่ใส่รูปนี้ปึ๊บ มาถึงตรงนี้นะครับ ผมจะลบออกนิดนึงเนาะ ไม่ลบดีกว่า add ไลน์ add ไลน์ทักมาได้เลยจ้า ทีนี้เราจะไปเอาลิงก์ Line OA ของที่ Google Chrome ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ ก็ไปที่ Facebook นะครับ มาตรงนี้ก็ปึ๊บ วางลิงก์ Line ครับ แล้วก็กดโพสต์นะครับ แค่นี้เอง พอเราโพสต์ไปปุ๊บ Line OA ก็จะไปที่โพสต์ Facebook แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับที่เราใช้นะครับผม อย่างที่2ก็คือ เราจะส่งให้เพื่อน สมมุติว่าผมจะส่งให้เพื่อนคนไหนเอ่ย ส่งให้เพื่อนคนนี้ คนไหนดี test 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 นะ test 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 add ไลน์ ได้เลยจ้า ก็วางลิงก์ไลน์ไปนะครับทุกคนปึ๊บ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว นี่ครับวิธีการส่งให้เพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการโพสต์ในกลุ่มนะครับผม มันโพสต์ได้ทุกที่นะทุกคน ทิ้งโพสต์ก่อน ต้องอัพใช่ไหมครับ <laughs> สมมติผมไปที่กลุ่มเนาะ ผมไปที่กลุ่มตัวนี้ ผมมีกลุ่มเยอะแยะอยู่ นะครับ ผมอยากโพสต์กลุ่มปั๊บ ผมก็เข้าไป กลุ่มไหนดี กลุ่มไหนดี กลุ่มนี้เนี่ยทุกคนแล้วก็พิมพ์ข้อความอะไรไปก็ได้นะครับรับ partner PARTNER โปรโมทแอปโปรโมท แอป โหมดแอป สร้างรายได้ ทุกวัน สร้างรายได้ทุกวันผมจะเพิ่มรูปภาพเนาะ ผมจะเอารูปนี้รูปเดิมนะครับผมจะใช้รูปเดิม นะครับเราจริงๆแล้วแคปชั่นเราพิมพ์อะไรไปก็ได้นะนี่ผมจะพิมพ์ให้ดูเบื้องต้นเฉยๆนะครับ add ไลน์ ได้เลยจ้า ปึ๊บ ผมก็วางลิงก์ไลน์ไปนะครับปั๊บท่านี้ทุกคน ก็โพสต์ได้แล้วนะครับผมโพสต์ตามกลุ่มก็โพสต์ได้นะครับผม ผมจะทิ้งโพสต์เนาะอย่างที่2เอาไปอย่างที่3สิเอาไปที่ไหนได้บ้างเอาไปติดที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ได้นะครับ Line OA ไปติดตรงไหนแก้ไขโปรไฟล์ครับ เราเข้ามา ทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยลิงก์เนี่ยคำว่าลิงก์เนี่ยตรงเนี้ย เราสามารถเพิ่มนะครับเป็นลิงก์ทางโซเชียลพวกนี้เราเพิ่มได้นะครับผม พอเวลาที่เพื่อนๆเห็นนะครับเขาก็จะเห็นลิงก์เราเห็นไหมเห็นไหมครับตรงเนี้ยเขาจะเห็นลิงก์ Line OA ต่อไปนะครับก็คือ TikTok TikTok ก็เพิ่มได้ตรงนี้ ผมจะไปที่ TikTok เนาะ มาตรงนี้เราแก้ไขโปรไฟล์นะครับผมเนี่ยเราก็มาวาง เนี่ยทุกคนเห็นไหมเว็บไซต์เนี่ยเรามาวางรูปได้นะเรามาวางลิงก์ได้นะมันวางได้ทุกที่นะครับทุกคนจะส่งให้เพื่อนในแชทหรือส่งให้เพื่อนทางไหนก็ได้นะครับ Line OA นะครับมันสามารถทำได้เยอะนะครับทุกคน โอเคครับหลังจากที่เราวางลิงก์ในที่ต่างๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าเวลาที่เพื่อนๆเขานะครับเขาเรียกว่าอะไรทักเข้ามาใน Line OA แล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ โอเคครับสมมุติว่าเนี่ยเพื่อนส่งลิงก์ Line OA มาให้เรานะครับหรือลูกค้าเจอลิงก์ Line OA เราตามโพสต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม TikTok หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อเขากดลิงก์มาครับมันจะเป็นแบบนี้ โดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็นคนใหม่เนาะถ้าเป็นคนใหม่มันจะเจอตัวนี้ก่อนนะทุกคน เขาจะเจอโปรไฟล์ของเราก่อนและพอเขากดแชทมาปั๊บเนี่ยเขาจะเจอ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะบล็อกตาคนนี้ก่อนเราจะได้เห็นข้อความทักทายเพื่อนใหม่ของเขานะครับ ปึ๊บปลดบล็อก เด้งมาแล้วนะครับผมเนี่ยครับทุกคน เมื่อเขาเห็นข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะครับผม เขาก็จะสมัครนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโออันนี้ของผมเนาะก็จะเป็นวิดีโอลงทะเบียนนะครับผม เนี่ยเขากดลิงก์สมัครเสร็จเมื่อสมัครเสร็จนะครับเขาจะส่งรูปมาให้เรานะครับเขาจะส่งรูปมาให้เรานะครับแบบนี้ครับผมจะทำให้ดูนะ อันนี้ผมจะคุยกับตัวเองเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะคุยกับตัวเองปึ๊บ นี่ ผมจะส่งรูปมาผม test นะเป็นรูปนี้ test เป็นรูปไหนเอ่ยสมมติว่ารูปนี้เป็นรูปสมัครนะทุกคน เนี่ยปุ๊บมาเจอแบบเนี้ยเรานะครับที่เป็นเจ้าของ line oa นะครับเราก็ต้องไปตอบเขานะครับนี่ไปที่ line oa เลย เห็นไหม เห็นไหมสมมุติว่าคนนี้เป็นลูกค้านะเขาส่งข้อความมาปั๊บ ถ้าเขาส่งลิงก์สมัครมาแล้วเอ้ยเขาสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาส่งรูปมาให้เราดูเราจะทำยังไงต่อนะครับง่ายๆเลยครับทุกคน ตั้งใจนะครับตรงนี้เป็นวิธีการใช้ข้อความตอบกลับนะครับผมให้ไปที่ตัวบวกตรงนี้ครับกดบวก กดข้อความตอบกลับ นี่ครับเป็นข้อความที่เราตั้งไว้นะครับผม ทีนี้ผมจะให้เขาเข้ากลุ่มติดตามเฟซนะครับก็กดไปเลยปุ๊บ แล้วก็ส่งข้อความไปปั๊บเขาจะเห็นแบบนี้เห็นไหม เมื่อเราส่งไปแล้วเนี่ยเขาจะเห็นแบบนี้ไปที่ไลน์นะครับ เห็นไหมเนี่ยเมื่อเขาเห็นแบบนี้ เขาก็จะตอบเราว่าเข้ากลุ่มแล้วครับ อันนี้คือวิธีการใช้ข้อความตอบกลับนะครับ เข้ากลุ่มแล้วครับ เห็นไหมข้อความจะเด้งไปละไอเราเป็นเจ้าของไลน์เองเราก็ต้องไปปุ๊บตอบเขา เห็นไหมเข้ากลุ่มนะครับทีนี้เราจะให้เขาดูไลฟ์เราก็ ไปที่ข้อความตอบกลับที่เราเซตไว้ครับกดข้อความตอบกลับ เราจะบิวดูไลฟ์นะครับเราจะบิวดูไลฟ์นะครับบิวดูไลฟ์บอส นี่ครับผมจะทำไว้บิวดูไลฟ์บอสปุ๊บ แล้วกดส่งครับปุ๊บฟังให้จบแล้วก็ส่งไลฟ์บอสไปให้นะครับ ไหนเอ่ยอยู่ไหน ไหนเอ่ย ส่งลิงก์ไลฟ์บอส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 อยู่ไหน นี่เห็นไหม นี่คือวิธีการใช้ข้อความตอบกลับที่เราเซตไว้นะครับสมมติว่าเขาดูจบแล้ว ผมจะตอบว่าดูจบแล้วครับ ดูจบแล้วครับ มานี้ไปที่ Line OA ต่อดูจบแล้วครับเราก็มาตอบกลับเขาเลยครับข้อความที่เราเซตไว้อะไรครับ อันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ย ต้องมีลิงก์ ผมก็จะส่งนี้หลังเขาส่งจดไลน์นะครับมาผมก็ส่งไปปุ๊บ ส่งไปให้เขา เขาก็จะอ่าน นะครับอันนี้ เขาก็จะอ่านเห็นไหมดูจบแล้วครับ ดูจบแล้วเป็นไงบ้างครับคิดว่าทำได้ไหม ทำได้ครับทำได้ครับลูกค้าดีจัดนะครับดีจัด ดีจัดนะครับผมทีนี้ผมก็จะส่งโปร ผมจะบอกเขาว่าต้องมีลิงก์นะครับต้องมีลิงก์ทีนี้เราก็ไปที่ข้อความตอบกลับ ลิงก์อยู่ไหนเอ่ย ต้องมีลิงก์อันนี้ส่งไปให้เขาดู ครับง่ายๆเลยครับเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดรายได้คือการมีลิงก์นะครับผม 20,000คิดว่าคุ้มไหมครับคุณคิดว่าคุ้มไหมครับผมก็จะไปตอบเขานะ คุ้มมากครับพี่ คุ้มมากครับ พี่ อยากทำแล้ว นี่คือการวิธีการใช้ข้อความตอบกลับนะทุกคน ลองไปฝึกไปหัดทำกันดูนะครับ ไปหัดไปลองคุยกับตัวเองดูนะครับ ลองเขาเรียกว่าอะไร ที่ต่างว่าตัวเองเป็นลูกค้านะครับ แล้วก็คุยกับเขาดูนะครับ แล้วก็ฝึกใช้ข้อความตอบกลับ ผมจะส่งโปรอัปเกรดให้นะครับ นี่ผมก็พิมพ์ไปนะครับว่า ผมจะส่งโปรอัปเกรดให้นะครับ แล้วผมก็ใส่ไปเลยนะครับผม โปรอัปเกรดของผมผมไม่ได้ทำเป็นอันเดียวเลยนะ ผมก็ส่งไปปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้ทุกคนก็ส่งที่ตัวเองเซตไว้นะทุกคน ทุกคนเซตไว้แบบไหนก็ส่งไปแบบนั้นนะครับผม นะครับผม ก็คือส่งให้ไปให้เขาดูครับผม ทีนี้ วิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรมาก มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน ไอ้ที่เราเซตไว้ตรงนี้ครับ เนี่ย ที่เราเซตไว้เนี่ยเราก็ไปฝึกใช้ดูครับ ลองคุยกับตัวเองก็ได้นะครับผม ลองคุยกับตัวเองดูก่อนครับ เพื่อให้ตัวเองคล่อง เวลาลูกค้าทักมาจริงๆเนี่ย เราจะได้ไม่ตื่นนะครับ เราจะได้ไม่ตื่น นะครับผมทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ข้อความตอบกลับนะครับผม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปที่แอป Line OA เนาะ มาต่อปึ๊บ มาที่หน้าหลักครับ ฟังก์ชันด้านล่างหน้าหลักปึ๊บ ทุกคนตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ บอกแคสไปแล้ว ข้อความทักทายเพื่อนใหม่นี่ทุกคนทำไปแล้วนะครับ ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินี่ ทุกคนต้องลองไปเล่นดูนะครับผม ถ้าเกิดอยากจะใช้นะ แต่ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเราเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเราแค่ให้เขาสมัครแล้วก็ เข้ากลุ่มเฟซแล้วก็ไปฟังไลฟ์แค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน